ดีครับวันนี้ วันที่ 2 ธันวาคม
ใช่ค่ะ 2 ธันวาคม
2563 นะครับที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่าน เชิญครับคุณ
จุ๋ยค่ะสวัสดีสนใจ
ทอมครับวิริยะบัวขำครับ
คุณ ทอมครับ ทำงานที่ไหนเนี่ยสองคนเนี้ย
ทำงานที่บริษัทไอยาราแพลเน็ตครับ
ก็มานั่งคุยกันแล้วก็มาบอกว่า ในปัจจุบันเนี้ย เราตื่นเต้นกับเรื่องของโควิดตื่นเต้นของการเมืองตื่นเต้นกับการเดินขบวนแต่จริงๆที่สำคัญที่สุดเราจะตื่นเต้นอะไรก็ตามเราจะต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วการดูแลสุขภาพที่ดีนั้นก็คือเรื่องของการอาหารการกิน
ค่ะ
นี้สิ่งของอาหารการกินเนี่ยเราดูแลเนี่ยเราจริงแล้วเราก็ไม่ค่อยใส่ใจมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเราอยากจะมีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราก็ต้องมีตัวเข้าไปเพิ่มต้องไหม
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจึงเข้ามีส่วนแล้วก็ในเชิงของการป้องกัน ในเชิงของการดูแลสุขภาพในเชิงของการดูแลสิ่งที่มันเสื่อมลงไปว่าคนเราตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งในวัยชราเราก็มีความเสื่อมลงไปเรื่อยๆตอนนี้มีงานวิจัยนะครับเราค้นพบนะครับว่าสารเซซามินเนี่ย จุ๋ยรู้ไหมทอมรู้ไหม มันสามารถที่จะช่วยยืดอายุได้
โอ้ อาจารย์อยากให้ฟังแล้วน่าตื่นเต้นอยากให้พี่ๆน้องๆได้ฟังด้วยค่ะ
ถ้าสนใจ ถ้าสนใจอยากจะรู้เรื่องนี้นะครับว่าเซซามินสามารถที่จะไปช่วยดูแล
ค่ะ เปิดห้องซูมได้ไหมคะ
เปิดห้องซูม
อ่า
นี่ ดีไหมดีไหมดีไหม
ดีค่ะดีดีดี
ดีครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าเปิดห้องซูมวันไหน
วันนี้ก็ดีใจว่าได้วันไหนก็เชิญมาแล้วก็นัดหมายกันมาแล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่
นะคะ ได้ไหมคะ ก็เชิญอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
จุ๋ยกับทอมมา เยี่ยมโทรศัพท์มาแล้วบอกว่าเอาแต่มาส่งบ้างนะวันนี้มีอะไรกินบ้าง
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่อง
ปอเปี๊ยะสดสด
เอาเยอะสด
ปูค่ะ
ครับแล้วก็อาจารย์ปรัชญาก็เห็นแกกินนะเห็นแกกิน
แล้วก็ข้าวหมูกรอบ เอามาเพราะความคิดถึงค่ะค่ะ
เพราะว่า เราทำงานกันมากี่ปีแล้วนะ
โอ้ 8 ปีจะเข้าปีที่9แล้วค่ะ
8 ปีครับ
แต่ก่อนก็ขับรถตลอดไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่เนาะ
อาจารย์ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มี ABO ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เนื่องมาจากว่า มีสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์เป็น
ค่ะ
นั่นแทน
งั้นก็ไว้เจอกันที่ซูมใช่ไหมคะอาจารย์
ได้
ครับ
มีเรื่องอะไรอัปเดตเยอะเลย
งั้นก็ ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับว่า ยาที่ดีที่สุดคืออาหาร นะครับหมอที่ดีที่สุดคือตัวคุณ โรงพยาบาลที่ดีที่สุดคือห้องครัวของคุณแล้วก็ การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันวันนี้คุณกินอะไรนะ
คุณต้อง
คุณกินเอมูล่าหรือยังคะ
คุณกินเอโมล่ายัง
วันนี้คุณกินอาหารเป็นยาหรือคุณกินยาเป็นอาหารครับ
ถูกต้องครับบ๊ายบายดูแลสุขภาพครับ